ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ใน ช่วงวันหยุดนะครับ วันหยุดวันนี้นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอบคุณการรับชมนะครับ ช่องเราของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตั้งแต่ นะครับในช่วงของต้นสัปดาห์เป็นต้นมานะครับ จนกระทั่งถึง ของสัปดาห์คือวันอาทิตย์นะครับ นี้นะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็มีภาระแต่ก็ถือว่าได้ เข้ามารับชมช่องของเราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมเองก็ได้รีวิวนะครับ งานลงไปเพิ่มเติมจำนวนมากนะครับ และก็ ขอส่งความรักความห่วงใยไปกับ เอฟ ซี ทุกท่าน รวมถึงตอนนี้นะครับ มีปัญหาในเรื่องของอุทกภัย นะครับในพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ ในเขตภาคเหนือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีข่าว ผมขอส่งกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ช่องของเราแล้วก็ ทุกๆคนนะครับ ที่กำลัง เรียกว่า นะครับต่อสู้กับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในเวลานี้นะครับ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ได้รับสิ่งดีๆนะครับ การเข้ามารับชมในช่องของเรา และก็ขอให้บารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในช่องของเรานะครับ ได้ส่งผลให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงประสบความสุขความสำเร็จนะครับ ความเจริญ นะครับ ปรารถนาสิ่งใดต้องการสิ่งใดก็ขอให้ ได้รับในสิ่งนั้นนะครับ ทุกท่านนะครับ ในช่วง ของวันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับที่ เอฟ ซี จะได้เข้ามารับชม และก็ขอส่งกำลังใจให้กับ พี่น้องชายแดนนะครับ ปัญหาชายแดนที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งพี่น้องชายแดนไทยกัมพูชานะครับ หรือพี่น้องชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ซึ่ง สถานการณ์ต่างๆก็ยังคงดำเนินการเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นผม นะครับ ก็ขอส่งความสุขความปรารถนาดีไปกับ เอฟ ซี ทุกท่านและขอขอบคุณทุกการเช่าบูชา วัตถุมงคลและพระเครื่องสำคัญในช่องของเราทุกรายการนะครับ เมื่อ ต้นสัปดาห์นี้ก็มีการส่งงานพระเครื่องนะครับไปกับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ปทุมธานีกรุงเทพมหานครและพื้นที่อื่นๆ นะครับ จำนวนหลายท่านนะครับ นั้นก็ ให้ เกิดสิ่งดีๆกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่านะครับเราได้เดินทางร่วมกันนะครับ ที่เข้ามาดูพระเครื่องในช่องของเรานะครับก็ได้รับบุญกุศล ร่วมกันนะครับ ในช่วงเวลานี้ผมพบกับ เอฟ ซี นิดนึงนะครับก่อนที่จะ ส่งต่อท่านด้วยไลฟ์ ที่เป็นจอดคลิปและไลฟ์ยาวในช่องนะครับ หากท่านใดมีความสนใจงานพระเครื่องนะครับ ในรายการไหนก็ตามนะครับให้ เอฟ ซี ติดต่อที่เบอร์หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง นะครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี มาเบอร์เดียวกันก็ได้นะครับ และขอบคุณท่านที่ถามในเรื่องของงานพระเครื่อง วัตถุมงคลและเหรียญสำคัญต่างๆเข้ามาในช่องของเรานะครับ วันนี้อากาศที่บ้านนครราชสีมาค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับผมได้ใช้เวลาตรงนี้ มาพบกับ เอฟ ซี สักนิดนึงนะครับในช่วงนี้นะครับผมได้บันทึกเสียงเพลง ทุ่งสำริดอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือขั้นตอนการ mix นะครับหลังจากการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีการเผยแพร่ในช่องของเรา และช่องทางอื่นๆอีกหลายช่องทางนะครับเดี๋ยวจะฝาก เอฟ ซี ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับงานเพลงนี้เป็นงานเพลงที่ผมจะทำเพื่อ พื้นแผ่นดินนครราชสีมาและประเทศไทยของเรานั้นได้แก่การเชิดชูวีรสตรีนะครับ ท่านท้าวสุรนารีนะครับด้วยกับเอามาผูกกับความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทั้งพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางนะรวมทั้งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ที่เกิดพื้นดินทรุดในกรุงเทพมหานครตลอดจนพี่น้องชายแดนนะครับไทยกัมพูชา และก็พี่น้องชาวชายแดนไทยมาเลเซียขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับมีความสุข สำเร็จสมหวังในทุกเรื่อง ขอให้เงินทองนะครับ ลาภยศสรรเสริญสุขนะครับ ความสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างนะครับจงมาสู่ท่านทุกท่านนะครับทั้ง ครอบครัวของท่านทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีกำลังใจในการต่อสู้ และเดินทางในชีวิตด้วยความสุขนะครับ เดี๋ยวผมส่ง เอฟ ซี ทุกท่านไปพบกับไลฟ์สดนะครับและก็ช็อตคลิปในช่องรวมทั้งวิดีโอต่างๆและรวมทั้งเรื่องราวของงานเพลงในช่องนะครับขอบคุณครับ